ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สบายดีทุกคน มาพบมาพ้อกับสอง Bao to phapern คือเก่าเลยทุกคนมื้อนี้ Bao to ก็มีเมนู กินแซ่บๆอีกแล้วกับครอบครัวบาวิกแหมหลายคนว่าสิว่าโอ้ย Bao to คือมักเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแท้เนาะแม่นทุกคนเนาะ Bao to มันก็มักเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแน่เพราะว่าอยู่เฮือนบาวิกนี่ก็บ่มีคนเฮ็ดกินเฮ็ดอยากเนาะส่วนหลายแม่นน่ะ Bao to มาแม่น Bao to จะเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้แม่นว่าเรามาอาศัยแต่หมู่หั้นนะ Bao to ก็ซื้อเครื่องซื้อของมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วก็ถ่ายของถ่ายคลิปนำเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้แม่นจะแม่นเมนูอ่าต้มไก่ใส่สมุนไพรเป้าบ่มีบ่มามื้อนี้ใส่หลายๆเพิ่นว่าเมาอะไรเมาบ่เถื่อนได้เพิ่นว่า <laughs> แต่ว่า Bao to ก็ใส่บ่หลายเนาะใส่สมุนไพรแต่ว่าสิแยกออกให้มันละต่างแล้วก็นิตาแหน่ต่างเนาะบ่ให้กินเนาะเด็กน้อยเนาะใส่เฉพาะแต่ผู้ใหญ่ต้มไก่ Bao to ได้ไก่บ้านมาตัวหนึ่งก่อนว่าสิมาเฮ็ดกินก่อนแล้วก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปยามเบ็ดกบเออทุกคนถ้าติดตามคลิปนำกัน อี พี สองเด้อทุกคนเด้อเพอ Bao to จะมีอ่าใส่เบ็ดกบถ่าแล้ว Bao to
เห็นเห็นบ่น่ะ
บ่มีผักบัวบอกกันซื้อละ
อ้าวนิดหน่อยที่ใส่ปวดไข่เลย
Bao to ใส่เบ็ดกบไว้เนาะแต่ว่าใส่บ่ได้หลายหลังเนาะเพราะว่า Bao to มาค่ำเนี่ยไปขุดขี้กระเดือนก็ซ้ำสิได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยหลายเด้อก็ใส่ได้ประมาณอ่าสิบสอง สิบสามหลังหนึ่งมันค่ำก่อนเพราะว่าขุดขี้กระเดือนก็บ่เห็นหุ่งแหละก็เลยว่าเออเป็น อี พี หน้า Bao to สิแก้โตใหม่แต่ว่าถ้าทุกคนให้ทุกคนติดตามชมนำกันเนาะ อี พี สองนี่แต่ว่าเราจะเติมพลังกินข้าวกินน้ำก่อนเฮ็ดกินเฮ็ดยาก่อนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำช่วยกันกับไอเจียเนาะอืมได้ไก่บ้านมาทุกคนอืมไก่บ้าน Bao to สับละเอียดแล้ว
มันหอดใช่ล่ะ
หนึ่งเขาเนาะบ่วิกเพิ่นออกไปนอกเพิ่นไปซื้ออ่าซื้อแยงแยงลำนะเพิ่นสิไปใส่นกแอ่นเพิ่นว่าให้ Bao to พาใส่กับไอเจียพากูใส่แนวหน่อยอยากถ่ายคลิป <laughs> เอ้าทุกคนถ้าติดตามไปชมกันเนาะเดี๋ยว Bao to เฮ็ดกินเฮ็ดอยากแล้วไปนั่งกินข้าวกินน้ำคือเก่าแล้วแล้วทุกคนนี่สมุนไพรเฮาใส่เข้าไปนี่แหละคือมาต้มไก่ใส่สมุนไพรพี่น้องอืมแซ่บๆทุกคนตัวนี้แม่นของมันละแจ่วอืม Bao to เฮ็ดแจ่วตับ ในสมุนไพรเฮาไปเปื่อยหน่อยหนึ่งเนาะให้มันออกรสชาติมัน ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกฤทธิ์แบบใด สิแบบออกเป็นยิ้มบ่หรือว่าหัวบ่หรือว่าตาให้เฮาลอยบ่หรือว่ากินข้าวแซ่บบ่ ทุกคนถ้าดูนำกันเด้อ Bao to ก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้ใส่สมุนไพรนี่ บ่วิกว่าอย่าลืมใส่สมุนไพรเด้อเนาะ มันจึงคัก จัดไป Bao to อ๋อเดือดๆเลย
นี่ก็ไปปลูกเอา
นี่หน้าตาอาหารครับ
นี่หน่อย
แล้วแล้วทุกคน มาเด้อกินข้าว
แต่ก็สูสูอยู่หันแล้วยืนสูในห้องเลยก็ออกมาแล้ว
เฮ้ยบอกดิ
มาสิเมื่อเอามาส่งเตียงไอ้เจ้ามาสิเมื่อเด้อ
ปากแห้งเลยดิ
กินข้าวเจ้าบ่ กินข้าวเจ้าบ่
ข้าวยัง ลูกผู้ชายข้าวเหนียว
ถามซีกันเต้
ข้าวให้
ไป
เจ๊
มาเออ
มาทุกคนกินข้าว
สบายดีทุกคนเด้อ รีบงานข้าวต้มปลากระสีก่อน
อืม
ใจกล้วยวะ
ตา
กูมักใจกล้วยเลย เรื่องกูมักคนไหน
บ่เลี้ยง
ขนมแหนม
เรื่องเรื่องก็ห้อยแล้วก็ตก
เออขนมแหนมันคักอยู่
มันก็ต้มกล้วยนะ
มากินข้าวได้
อืม
เยี่ยมได้อยู่แหละเยี่ยมแหละ
ได้ว่าเจ๊เจ้า
นี่ได้นี่อย่างยังเหลือสามโมงเขาถึงวองไม่ได้ สามโมง
สามโมงแล้วทุกคน
ใช่แล้วจะหัว
ปึ้งปึ้งปึ้งเขาตีหัวจมูกวะ ไม่ต่างกันอย่างนั้น
สามโมงบ่ายผักแล้ว สามโมงหกโมง หนึ่งโมงห้าโมง
ตุ้ยเอาไหม
ร้อน
มันที่เสียงรถเนาะ แม่นบอกทางปอก
บ่จักดิคือเสียง
ไม่หัว
อืมที่เสียงรถใหญ่
เสียง
ทำไมไง เขาบ่เห็นอะไรอยู่ห้อง
อ่า
ตอนออกมา
สี ยังพันกัน
มันเมื่อสวรรค์บ่จัง
เมื่อไหวแท้
ไปหาเขาเจอแล้วอ่ะ อยู่เงินบ่ เอาบ่
สถานการณ์มันตึงเลยมันเปลี่ยน
อืม นั่นนะ ตัดเมื่อสมันเลยบ่
ไปไปเหรอ
อืม
ไป ใจจะไปแต่แบบสีเดียว
เอาแม่นซะบ่
แม่นแล้ว
แม่นบ่ไป
มันติดกัน
อืม <laughs>
เนี่ยตังค์
คิดอันอยู่ของเองก็เลยย่างอยู่
จะกินข้าวเจ้าบ่หรือข้าวเหนียว
ย่างเจ๊ขาวอยู่เนี่ยไง อืม
เออไอ้ซิงเนี่ยบ่เห็นลงคลิปบ่
อืมหาแล้วเราบ่อยลง
มันก็บ่ค่อยไป เราเรียกคาเวียร์
เออข้าวเจ้าได้หมอ มันบ่ มีแก้วตับ
อ่ามันก็ กินไก่
แล้วอ่ะ โอ้ย เอา
ต้มไก่พันธุ์มัน
มา
แล้ว
เวลา
อย่าด่าเด้อเด้อ
มันที่ไก่ละ
เอ้าบ่เสีย ใช้ดาบสามสายพันธุ์นะครับ
มันตีมันตัวมัน
คือถามมาหลาดบ่ แม่นจักสามสายพันธุ์สามเพิ่นบ่
อ่า
กูเอาเลย
ล่างจะใส่ครับ
ลาบสามสายพันธุ์
อิมาตะ
ได้มาอิ่มไว้ครับ
อืม
ได้ว่าเจียวเบ็ดกบ
ให้ยาง
หาดูน้ำกัน
ไม่เป็นนะ
ไม่โอ้ย ประสบการณ์โศกโซนตอนนี้ สี่สิบกว่าปีแล้วไอ้เจี๊ยบอะ ใส่ไปกบอ่ะ
ต้องเห็น
อืมได้ก็อย่าง
เห็นเป็นบอลเป็นแป้นได้ฮะมันจะเห็น
ฮะ แป้นแล้ว เป็นหมื่นถึงนี้
มันแปดมันหมื่น
แต่จำดินเหรอ
อืม
มา
ทน
ขึ้นจะคืบ
อ๋อทนจับเดือน
บายไปใส่เครื่องคือ
มันพอกี่เดือนมันดีอยู่ว่ากี่ดินนะ มันกินเองแล้วมันมี
เตวันได้ด้วยเสียตัว
เสีย
เสียเขาอีก
ยกหอกอ่ะ
ตกแหละ จิ้มเบาเปิดครับ
มันจะไปดีมา
ก็จิ้มเบาเปิด ตกแหละ
มันเขาว่ามั้ง
เงินเขาว่ามึงเขาหรอก
แล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ตู้เด้ตู้กิน
ทิมคนของเสียกันมา ทิมอำเภอเสียสามหนึ่ง ทิมบางซี
อะไรอีกบ่
อืม เจอไปเจอเจอเด็กกระซอยเนาะ
อืม
ทิมเสียไม่เอาเลยแฮปปี้
นี่จะไม่เอาวะ
อืม
ไม่เอาเตะกัน
อืม แล้วบอกแล้วไปให้เด็กหน่อยเตะ
อ๋อ
ผมมันนั่งอีกนัดหนึ่งเดียว
อืม แต่พอกูตกแล้วแต่ยังอีกนั่นนึงกัน
ไปไปเตะ
ตัว เที่ยวเพื่อ
ไปยังเรือ เมื่อใดนั่นนะ
คลิปหน้าผม เราสุดท้าย
ไหนยังบัดยังมันขอไปที่หนึ่ง
เจอกับ เล็กตะซอย
อ๋อ
เอาคำสนะเล็กตะซอยใช่
ก็บ่ได้เข้า
อืม
มีแต่สามแต้ม แข่งสองนัดบ่มีพอแต้ม
อืม
เล็กกระซอยเขามีหกแต้ม
อะไรอีกทีมอะไรอีกนะ
แล้วก็ทีม ดีมีเก่ามีสามแต้มแล้วก็ทีมอ่าดิเวียงผู้มีสามแต้ม ข้าแต่สองทีมเขา
นี่คืออะไรเนี่ย
อ๋อเขาเสมอกันเดี๋ยว จะสิกินแต่ก็มีสามแต้มคือเก่า
เนี่ยทีมมันเสียอย่าง
ทีมมันเสียก็บ่ได้เข้าคือเก่า
เอาแตะบุเขาให้เลย
ทีมมึงกิน
อืม
ตอนที่เขามันได้แต้มเลยดิ
มีสามแต้ม มีสามแต้ม
ทีมตะล้านเสีย
อืม
ไปสามแต้มสำคัญ
เอามาทีมมันเลยครับ เขาหกมันน่ะระเบียงผู้
เขาหกแต้มเขามีหกแต้มอยู่แล้ว
ระเบียงผู้เขากินทีมกู
พวกนั้นก็มีสาม
อืม อ้าวเขามีสามแล้วเดี๋ยวนี้
เล็กตะซอยก็มีสามอ่ะ
ตอนนี้จะบ่มีแต้ม
หก
เดือนไหน
เดี๋ยวซอยเขากินสองนัดนะอืม
เออกี่แบบมีสาม
มาแล้วเข้าเลยมีแต้มตกแล้ว
อืม
ทีมอันนั้นทุกคนเนาะทีมกอยกือ
ประมาณเด้อนั่นทุ่งขอเด้อ ทีมสองอาซาสวรรค์ดีท็อก มีดีท็อกอีกหนึ่งได้
กอยกือทำดี <laughs> อย่างไว มันมันเกรียนบ่ได้มัน สาอะไรบอกสาอะไร
เจอสองอาซาสวรรค์ดีท็อก เจอกับอ่า หอมแซ่บนุ่มหวาน สะอาด
รักถือรักอนามัย อืม
เราไว้ว่ามันแข็ง
จะเด้บ่ได้ไป กูสลบ ลุกมาอะไรมาอาบน้ำ โอ้ยใครอยู่ซื่นข้าวนางยางเขาบอลเรียบร้อย <laughs> โอ้ยบ่ไหวเว้ย
ไม่เคยเนาะมันขึ้นนั้นน่ะไปอย่างนั้น ง่ายง่าย นี่มันมัน มันจะมา แต่เขา มาก็ได้อยู่ที่
ไป
ผู้ไปที่ขับรถ ว่าอันก็บ่ได้ไป
ไปบ่ไป
ไปตอนนี้ไป
ไปไปบ่
แต่แว่นให้ดูไปพอ
เอาลงชี้เหรอ
ทีนี้ก็มึงไอ้เตี้ยเลย
เปล่า
เป้าแฟนนี่ ไม่พอกัน
โอ้มันขี่แล้วมึงบ่
โอ้กันนะ
อืม
ไปก็ไปกันบ่ เอา
เอาไปเอาหลุดไป
อ๋อ คือแบบเปล่าเอาเป่ารถไปพ่อ
อืม
น้ำมากินข้าว
ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวพวกราคาไม่ได้เรียก
อืม
เอามัมนี่
แม่นนะขาดเดียวก็ได้ตีมันแหละ
เมื่อพอข่าวพวกนี้มา
อร่อยอร่อยแบบ
หืม
อร่อย
กินข้าวโต้บอกมันกินข้าว
อืมขวดแก้วแล้ว ไก่ ชิเก้
ชิคเก้น
อีกนะครับทุกคน
กระดูกกล้องไว้ป้าไปให้มา
อันยังนี่ ยังนี่มาจาก
ขอค้ามัน ชิมสิแสบไหมกรึบกรึบดี แสบป่ะ โอ้แบบจำแก้วนี่นะ
คือหมูกรุบ
จำแก้วตับมันมันอย่างกรึบกรึบกรึบมันบ่
คือหมู
แซ่บ
เขาเออ
เพื่อแต่เพื่อแต้มฮอด เจ้านายบอโตสิพยายามเบ็ดกบเนาะทุกคน
อืม
ถ้าเบิ่ง อี พี สอง
อืม
อายอย
มันออกมันมัน
แม่นมันมา
ให้เขาเพื่อน
ไอเดือนบ่
บอกคุณนากำลังลงมือ
เราจะลงมา
เอาไปเดินสิไปละ เอา
ขอเพื่อน
เดี๋ยวเขาอยู่กับเรา
อืม
อืม
จะของเพื่อนจะรู้ไป
อืมง่ายนะ
อืม แม่งอ่ะ เขาเหียนเขาแล้วยังจะบ่อยากไปไม่ใช่ไปเด้อ
เอาคือสิแต่อัน
มันจันเขาเหียนเนาะ
โอ้ยเหลือ
ให้กับไปเสนอตัว
หมูจังกับเขาเหียนลงคนเนาะ ประตุยนะ
มันน่าจะเขาจ้า
เอาทุกคนเดี๋ยวบอโตสิพยายามเบ็ดกบก่อน พอกัน อี พี สองคลิปนี้บ๊ายบาย